วิธีชงกาแฟรสเข้มข้นนะคะ นี่คือตัวผงเข้มของแบรนด์รุ่งค่ะ กาแฟรสเข้มข้นจะใช้ผงเข้ม ชงคู่กับกาแฟกลมกล่อม จะสาธิตวิธีชงให้ดูนะคะ ตวงผงเติมเข้ม หนึ่งช้อนปาดค่ะ นี่นะคะ ลงไปในแก้วตวงขายค่ะ ตามด้วยกาแฟรสกลมกล่อมอีกสองช้อนค่ะ สองช้อนปาด แล้วก็กดน้ำร้อนลงค่ะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ โดยประมาณค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก่อนนะคะ ยังไม่ถึงเท่าไหร่ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้คนนานนิดหน่อยนะคะ ผงกาแฟเติมเข้มมันจะเนื้อละเอียดละลายยากนิดหน่อย พอละลายแล้วขั้นตอนต่อไปก็ ตวงนมข้น ตัวเข้มนี้จะตวงที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่คือ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บีบนมข้นลงไป ยี่สิบ มิลลิลิตร ยี่สิบหรือยังคะ ยังไม่ถึง นิดนึง อ่ะ โดยประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร คนให้ละลายก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำตาล สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ ตาลก็ สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนเดิมนะคะ นี่คือ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาล อ่า เทลงไป ขั้นตอนสุดท้าย นมมันค่ะ สามสิบ มิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ สามสิบ มิลลิลิตร ตรงนี้นะคะ สามสิบ พอดีเป๊ะ เทลงไปเลยค่ะ ก็ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมนะคะ คนให้เข้ากัน เป็นอันเสร็จกาแฟรสเข้มข้นค่ะ เป็นแบบนี้ พร้อมเทใส่แก้วที่เตรียมน้ำแข็งไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ